ครับ สวัสดีครับ FC คนบ้ากามร้อยเอ็ดแล้วก็วุฒิชัยอะไรเก่าร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เรามาเจอกันกับวันจันทร์ครับผม เริ่มงานใหม่ ครับผม เริ่มงานใหม่ก็ หลังจากที่ไปแข่งรถที่สกลนคร ครับผม สกลนครก็ กินเล่นเที่ยวรายทางเที่ยวไปด้วย แล้วก็พาลูก พาเมียเที่ยวไปด้วยครับผม ขอบคุณมากมายสำหรับ งานที่ดีครับผม ไปเที่ยวสนุกครับผม ลูกนั่งสบายครับผมสกลนครครับ ตื่นเช้านี้ก็มีอะไรมากครับมาอัพอะไรให้ดู แล้วก็ส่งงานก่อนปีใหม่ครับผม ถ้าไหนสนใจดุม สนใจ โช้คหน้า สนใจสวิงอาร์มครับผม สามารถสั่งจองได้ครับ ครับ ชุดอะไรก็มีเยอะครับผม ตอนนี้เรากำลังเร่งส่งงานก่อนปีใหม่ครับผม ชุดหน้า NSR CBR JR Sonic อะไรต่างๆนานาสามารถแปลงได้ครับผม ครับตัวนี้ก็ฝากด้วยครับ FC สำหรับทำบังลมวิบากครับผม ครับ ส่วนตัวนี้ก็ วงล้อดีดีครับ มีทุกสีมีสีทองสีเงิน แต่ตัวนี้จะเป็นมือสองงานเก่า ถ้าไหนสนใจก็สั่งได้ครับ คู่หนึ่ง1,300 บาท ถ้าแยกก็750รวมส่งครับ ไปทำวิบากที่แข็งๆ สามารถกระโดดจ้ำเนินได้ครับผม ครับ ส่วนตัวนี้เป็น CBR Novo Kick วิบากครับผม วิบากตัวนี้ก็ 8,500 ท่านไหนสนใจก็ สั่งได้เลย จะเป็นเครื่องเทียร่าครับผม ชุดหน้า VR ท่อม้วนครับผม ครับตัวนี้เป็น CBR ครับเดิมๆสตาร์ทมือได้เลยตามคลิปครั้งก่อนครับผม ครับทั้งคันก็ 15,500 บาทครับ เฉพาะเครื่องไปใส่ วิบากทำ Super Cub เมื่อวานก็เห็นคันหนึ่งของช่างรุดทำมาก็200,000กว่า ก็ถือว่าโอเคครับ เครื่องดีครับผมช่างรุดระยองครับผม ครับตัวนี้เป็นโครงยืนทางไหนจะได้โครงยืนอะไร CBR ได้ครับ เพราะว่าเครื่องผมขายไปแล้วที่โคราชครับผมมีเล่มครับเหลือแค่โครงยืนท่านไหนสนใจก็ 5,000 บาทจัดไปครับผม ครับ ส่วน วันนี้ก็จะส่งโซนิกครับผมโซนิก ให้หนึ่งคันตอนนี้กำลังเช็คเครื่องให้ครับ ชุดสีใหม่ครับผม ครับฝากไว้ด้วยสำหรับวงล้อเอสตองสีส้มมาใหม่ครับผมงานเข้าเยอะแล้วก็สั่งออเดอร์เข้าเยอะมาใหม่ ผมอาจจะล่าช้ากว่าคนอื่น คนอื่นเขาจะมีแล้วล่ะ แต่ว่า ค่าของคนก็อยู่ที่ผลของงานเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ อยู่ที่FC จะอุดหนุนจุนเจือตลอดมาก็ขอบคุณมากมายครับ วงล้อสีส้ม 19 วงล้อน้ำเงิน 19 วงล้อน้ำเงินเปรียบเสมือน YZF ครับผมจัดไป Super Cub บังลมโซนิกใส่ได้เลย สีส้มเปรียบเสมือน KTM KTM ก็เป็นรถผมอันนี้พูดเรื่องล้อก่อนครับผม KTM ก็จะเป็นรถผมครับ เดี๋ยววันนี้ส่งวิบาก Super Cub คันเหลืองครับ ครับตอนนี้ก็หลังจากที่ไปสกลนครมา ครับ ก็เนี่ย KTM ของผมเองครับวันนี้ก็จะอัพรูปนิ่งให้ดูครับฝาก FC กดไลค์กดติดตามให้หน่อยครับผม ครับ นี่อุปกรณ์ขี่ขับขี่ครับผมรองเท้าเมื่อวานออกใหม่คู่หนึ่ง ครับตัวนี้เป็น KTM ของผมเองครับผม ถ้าไหนอยากขี่ก็สามารถขอขี่ได้แต่ต้องมือฉมังเท่านั้นครับผมครับขอแค่อย่าล้มก็พอครับผมเพราะว่ารถมันแรงครับผม ครับฝากด้วย FC ครับผม อุปกรณ์ล้อวันนี้ก็จะส่งประมาณ 2-3 คู่ครับผมคู่ที่หนึ่งก็จะเป็นชุดของ JR ครับ JR สีทองครับดุมกึงใหม่ขึ้นที่รวดใหม่วอ19ใหม่ครับ IRC ครับผมครับ ชุดหน้าแปลงเป็น31 มิล CBR NSR ครับผมเดี๋ยวส่งให้วันนี้ครับสำหรับท่านที่สั่งเป็นของ JR ครับผม ชุดหน้ามีขายเหมือนเดิมครับผมเนื้อหาเดิมๆก็ไม่ว่าแต่ว่าอยู่ที่หน้าตาการพูดครับผม2อุ้มเปเครื่องอุ้มเปเครื่องของเวฟ125 110i ครับผมสั่งได้ส่งได้เลยครับผม ดามเครื่อง ดามโครง ดามโครงก็จะเป็นของเวฟ 110i เวฟ100เก่าสปาร์คนาโนสปาร์คเก่าสปาร์ค135โซนิกใส่ได้หมดครับ วันนี้ก็รับช่างเชื่อมอีกหนึ่งท่านครับผม มันทำงานไม่ทันแล้วก็จะเร่งงานให้ออกปีใหม่ครับผมส่วนตัวนี้สวิงอาร์มทุกรุ่นครับสั่งได้ สวิงอาร์มท่านสามารถเลือกเป็น NSR ได้หรือโซนิกได้ทำเป็นดิสครับผม ทำเป็นดิสขัดเงาเจียระไนให้เรียบร้อยไปถึงใส่ได้เลยไม่ต้องตัดตัวถังครับผมถ้าท่านซื้อจากที่อื่นอาจได้ตัดตัวถังแล้วก็ยุ่งยากอีกเยอะครับผม อุปกรณ์ที่นี่ผมมีทุกอย่างตั้งแต่ ล้อหน้าถึงล้อหลังสวิงอาร์มโช้คหลังเบาะสี ต่างๆนานาคาบูกล่องไฟอะไรถอดครับผมมีให้ทุกอย่างครับวันนี้ก็จะส่งอยู่ประมาณ 3-4 คู่ที่พูดให้ฟังครับผม วงล้อเข้ามาใหม่ก็จะเป็นสีส้ม เปรียบเสมือน KTM ตามที่บอกสีน้ำเงินเปรียบเสมือน YZF Yamaha ตามที่บอก สีส้มสีแดงยางนอกยางใน19ปกติของจะขาดและหายากครับแต่มาที่นี่จบสั่งจากผมจบทุกเรื่องคือทั้งระบบเบรก สวิงอาร์มโช้คหน้าโช้คหลัง ซูเปอร์คาร์บังลมหรือทำเป็นวิบากเต็มตัวชุดสีอะไรสามารถปรึกษาได้ระบบเบรก คอกองเลดอะไรต่างๆนานาชุดเบรกหน้าหลัง ท่านปรึกษาและขอให้คุยจริงผมจัดให้ครับเพราะว่าเราจะเร่งงานออกก่อนปีใหม่ครับผมอันนี้ฝากด้วยสำหรับสวิงอาร์มโช้คหน้าวงล้อยางนอกยางในครับ ตอนนี้ก็กำลังสั่งพี่ชายทำให้ก็เรื่องระบบโช้คแล้วก็ดัดดามโครงดามเฟรม สวิงอาร์มให้ครับให้ได้จำนวนยอดเยอะที่สุดเพราะว่า ถ้าปีใหม่หยุดมันจะส่งของไม่ทันหรือว่าไม่มีของขายครับผม ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ FC ที่อุดหนุนตลอดมาครับผมเพิ่มเติมอย่าลืมอีกครับผมก็จะเป็นคอท่อครับผม ลกนิดนึงขอไปครับ คอท่อครับคอท่อของโซนิกของเวฟ125ของเวฟร้อยเก่าเวฟนิวสั่งได้เลยครับผมมีอันนี้คือเพิ่มเติมบริการครับผมจากทีมงานวุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดแล้วก็คนบ้าครับร้อยเอ็ดครับผม ครับอันนี้ชุดหน้าหัวกับ upside down MSX KSR 4สูบบิ๊กไบค์แกน 31 มิล 33 มิล หัวกับ 38 มิลในต่างงานปรึกษาได้ครับ ให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างครับ อะไรถอดทุกคัน กล่องไฟคาบูเหมือนเดิมครับผม ครับ สุดท้ายนี้มีอะไรมากครับผม ถ้าท่านไหนติดตาม หรือกด subscribe ให้ขอให้ถูกหวยวันที่1ครับผม ปีใหม่ครับผม ครับ สวัสดีครับ